สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรามาทำการ เช็คเสียงนะครับที่อยู่หน้าเครื่อง วีโก้ครับว่ามันเป็นเสียงจุดไหนครับ จุดที่ผมสงสัยก็คือตัว คอมแอร์นะครับว่า มี สาเหตุเกิดตอนนี้นะครับก็คือแอร์ไม่ค่อยเย็น นี่ก็ทำการ ฟังเสียงดูครับ นี้เราทำการปิดแอร์ นี้เสียงนี้ก็จะหยุดไป หน้าครับนะครับ พอเปิดแอร์ขึ้นมามันก็จะเสียงเสียงดังขึ้นมาอีกนะครับ ลักษณะของเสียงนี้ แน่นอนว่าคงเป็นที่ ตัว คอมแอร์นะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ทำการเปลี่ยน หน้าคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนไปแล้วนะครับ ก็ได้ เปลี่ยนไปประมาณ สองเดือนสามเดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีอาการเสียงดังขึ้นมาอีก ลองเอาน้ำใส่ดูครับ ก็หายพักหนึ่ง ก็ขึ้น เสียงดังขึ้นมานะครับ เราก็ ต้องทำการ ซ่อมนะครับต่อไปครับ ไว้อัปเดตอาการให้ เรื่อยๆนะครับ ดูที่ตัวบุเล่มันก็จะ ทั้งสั่นทั้งสะบัด ดูแล้วคง ใช้งานอีกได้ ไม่นานนะครับ ก็ลองเช็คดูครับรถของท่าน ถ้ามีเสียงแบบนี้ก็ ลองเช็ค ว่ามันอยู่ที่จุดไหนครับ ถ้าเป็นที่คอมแอร์ก็ ลองเปิดลองปิดคอมแอร์ดูครับ สวัสดีครับ